กะหล่ำดองบ่ขมแล้วค่ะ กินคือกันกับผักเสี้ยนเลยนะคะ มาเก็บผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ กำลังสิเป็นดอกแล้ว กำลังสิเป็นหมากแล้วค่ะ เพิ่นตัดอันเนี่ยค่ะ เพิ่นทำความสะอาดคลองน้ำตรงนี้ เพิ่นตัดต้นไม้ที่เป็นอันต้นน้อยๆ ต้นหยังซี้นะคะ เพิ่นตัดกิ่งไม้กิ่งหยังออก ก็เลยเสียงดังแหน่ ตอนแรกคันว่าสิมาเก็บผักตรงนี้ล่ะ ที่คันเก็บไปงวดนั้นค่ะ เขากำลังแตกใหม่ค่ะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้งามๆ ถ้าเป็นดอกแล้วก็ ถ้าเขาสูงกว่านี้ เป็นหมากเป็นหยังแล้วก็สิบ่ได้เก็บแล้วค่ะ ผักตัวนี้ อันใดประหยัดได้คันก็ ประหยัดค่ะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ซื้อผักกินค่ะ เก็บผักป่ากินแบบนี้ล่ะ
จึงเรียนรู้ การสู้ชีวิตไม่มีใคร ลิขิต ชีวิตลิขิตเอง
นี่ก็สิล้างน้ำออก
เก็บเห็ดผึ้งหวาน
หลายๆน้ำเลยค่ะ
เห็ดมันปู อยู่ในดินแดนไกล
พวกแมลง
รอหน่อย ได้ไหม
แหน่
มีโอกาสเมื่อไหร่ จะกลับไปเยี่ยมวัยเยาว์
หลังจากนั้นก็ฉันก็สิ คั้นเอาน้ำ เขียวๆเขาออกนะคะ
เด็กสาวเรียนน้อย ไม่คอยโชคชะตา บิน ลัดขอบฟ้า มาพึ่งพาเมืองไกล ส่งเงิน
กลิ่นของเขาก็สิออกเป็นแบบ
ส่งใจ ปลูกบ้านุหลังใหม่
ฉ นๆค่ะ
ไว้เป็นเรือนใจ ใกล้ใกล้พื้นนา
คั้นออกหลายๆน้ำเลยนะคะ เห็นบ่ค่ะ
ยังคงจำ ทุก ช่วงเวลา ใบข้าวพื้นฟ้า ท้องนาวัยเด็ก บ้านหลังน้อย ไม่มีน้ำประปา ไม่มีไฟฟ้า มีแต่พื้นนาเขียวขจี เด็กน้อย แงนมองขอบฟ้า ผ่านช่วงเวลามานานเท่าไหร่
ก็สิคั้นอีกรอบค่ะ ใส่เกลืออีกจักหน่อย
จึงเรียนรู้ชีวิตอีกยาวไกล ต้องผ่านมันไป ด้วยหัวใจ นักสู้ เปลี่ยนเส้นได้ น้อยนิด ต่อเติมชีวิตบางบาง ส่งรักผ่านระยะทาง แม้ขอบฟ้ากว้าง กันฝัน บางบางของเรา
เบิ่งจั่งหนึ่งคั้นออกมาแล้วก็คือจั่งกันกับผักเสี้ยนเนาะค่ะ ผักเสี้ยนบ้านเรานี่แหละ ล้างออกหลายๆน้ำเลยแหละค่ะ ไผมีคำแนะนำอิหยังของขันก็แนะนำขันได้เด้อค่ะ ขันก็เพิ่งเฮ็ดครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ขันเฮ็ดดอง เขาเอิ้นว่าดองติค่ะ ขันเห็นแต่เขาเจ้าเพิ่นเฮ็ดนะคะ ดองผักเสี้ยน ขันก็เคยดองแต่ผักหอมค่ะ หอมป่า ที่ขันเอามาดอง เอามาคั้นส้มนะคะ ไผมักเค็มก็ใส่เค็มเนาะค่ะ แล้วขันก็สิซิมลองเบิ่ง คือกันกับผักเขียวปีดอง กะหล่ำดอง บ่ขมแล้วค่ะ บ่ขมแล้ว อันนี้ก็สิเป็นน้ำซาวข้าวค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็สิปรุงรสค่ะ ใส่รสดีลงไปหน่อยหนึ่ง หน่อยเดียว น้ำตาล ผงชูรสค่ะ ขันกะเพิ่งเฮ็ดครั้งแรกคือกันล่ะค่ะ
จึงเรียนรู้
บ่รู้ว่าสิออกมาเป็นแบบใดก็ต้องคอยเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
การสู้ชีวิต ไม่มีใครลิขิตชีวิต
ก็สิรอไว้ประมาณ
ลิขิตเอ ง เก็บเห็ดผึ้งหวาน
3 มื้อติ
เห็ดมันป
เพราะว่าอยู่ประเทศเยอรมันตอนนี้มันบ่หนาวแหมค่ะ
ู
อากาศแหม
อยู่ในดินแดนไกล
โอ้ มัน ยังบ่ทันได้ร้อนค่ะ บ่หนาว
รอหน่อยได้ไหม
มันยังทันได้ร้อนปานนั้นนะคะ
มีโอกาสเมื่อไหร่
ก็สิใช้เวลาหลายมื้อแหน่นะคะ
จะกลับไปเยี่ยมวัยเยาว์รอหน่อยได
อันนี้ก็เป็นส้มผักค่ะ
้ไหม
ส้มผักเสี้ยนฝรั่ง
มีโอกาสเมื่อไหร่
เป็นแล้วค่ะ คือกันกับผักเสี้ยนเนาะค่ะ
จะกลับไปเยี่ยมวัยเยาว์
กินคือกันกับผักเสี้ยนเลยนะคะ นะคะ ผักเสี้ยนฝรั่ง เดี๋ยวซิมเบิ่ง คันซิมเบิ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวคันซิมให้ฟัง แซ่บค่ะ ส้มพอดี ขันเฮ็ดอยู่ประมาณ 4 มื้อค่ะ 4 มื้อ ว่าอยู่ประเทศเยอรมันมันบ่ค่อยร้อนค่ะ ก็เลย